นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่ 46 อันตรายรอบด้าน นางพญาแมงมุมขายาว ต้นไผ่ที่ร่วงลงมาจากฟ้านั้นทั้งเร็วและกระทันหันมาก พริบตาเดียวเสียงแหวกอากาศอันรุนแรงนั้นก็มาถึงบนหัวของควางซางและพรรคพวกแล้ว หลังจากนั้นปลายแหลมของมันก็พุ่งตรงเข้ามาหาพวกเขาอย่างต่อเนื่อง เห็นได้ชัดว่ามันตั้งใจจะเสียบหัวพวกเขาจนทะลุ เชี่ย แต่สิ่งที่โชคดีก็คือ ถึงแม้ว่าความเร็วของต้นไผ่เหล่านี้จะเร็วมากก็ตาม แต่ก็ยังเร็วไม่เท่ากับปฏิกิริยาตอบสนองอันรวดเร็วจนน่าตกใจของควางซาง ที่เตรียมการป้องกันเอาไว้ก่อนแล้ว วินาทีต่อจากนั้น ควางซางก็ได้หลบหลีกจากต้นไผ่ที่เดิมทีตั้งใจจะเสียบเข้าที่หัวของเขาไปด้านหลัง จากนั้นเสียงเหมือนฉีกแพรก็ดังขึ้น ต้นไผ่ต้นนั้นก็ได้ปักลงไปบนพื้นดิน ราวกับเสียบไปที่ชีสนิ่มๆก้อนหนึ่งยังไงอย่างนั้น และในเวลาเดียวกัน ตัวลัวและหลิวซินก็ทยอยหลบหลีกตามควางซางไป แม้กระทั่งหลิวซินก็ผลักพ่อแม่ของเขาหลีกออกไป ให้พ้นจากสถานการณ์ที่อันตรายจากไผ่ยาวเหล่านี้ แต่นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น ในขณะที่ฮวางซางและพรรคพวกกำลังหลบหลีกการโจมตีของต้นไผ่หลายต้นอยู่นั้น หนวดที่มีชิ้นเนื้อติดอยู่หลายสิบชิ้น ก็ร่วงหล่นลงมาจากฟากฟ้าอย่างฉับพลัน ระดับความเร็วของหนวดเหล่านี้เร็วยิ่งกว่าต้นไผ่เหล่านั้นมาก อีกทั้งยังปราดเปรียวราวกับงูพิษอีกด้วยสำหรับทุกคนที่เพิ่งจะหลบหลีกจากการโจมตีของต้นไผ่อยู่นั้นทำให้มีปฏิกิริยาตอบสนองกับเจ้าสิ่งนี้ไม่ทัน จนทำให้ติดอยู่บนหนวดเหล่านี้ไปในทันที หลังจากที่ควางซางและพรรคพวกได้ติดอยู่บนหนวดนี้แล้ว หนวดเหล่านี้ก็ได้หดกลับไปอย่างรวดเร็วและรุนแรง แล้วออกแรงดึงควางซางและพรรคพวกขึ้นไปบนอากาศ และในเมื่อเป็นเช่นนี้ พวกเขาจึงได้เห็นสิ่งที่โจมตีพวกเขาอย่างชัดเจน นั่นคือแมงมุมขนาดใหญ่ที่น่ากลัวที่สุดตัวหนึ่ง ร่างกายของแมงมุมตัวนี้มีความสูงถึง 6-7 เมตร และต้นไผ่ที่โจมตีพวกเขาเมื่อสักครู่ ก็คือขายาวๆของเจ้าแมงมุมตัวนี้นั่นเอง ในตอนนี้เจ้าแมงมุมยักษ์ตัวนั้นกำลังหดหนวดที่ยืดยาวออกมาจากหน้าอกและช่องท้องของมันอย่างต่อเนื่อง ยิ่งไปกว่านั้น มันยังมีคีมหนีบที่ทั้งแหลมคมและมีขนาดใหญ่ของมัน ก็เริ่มกวัดแกว่งออก เห็นได้ชัดว่ามันต้องการจะฉีกเหยื่อออกเป็นชิ้นๆ แล้วกินอย่างสบายใจ แบงเอ้ยไอตัวนี้จริงๆด้วย ในขณะที่มองไปทางแมงมุมยักษ์นั้น รูม่านตาของควางซางก็หดลงทันที ถ้าบอกว่าการปรากฏตัวของคองยักษ์ในหนังเรื่องคองมหาภัยเกาะกะโหลกนั่นทำให้ช็อกแล้ว การปรากฏตัวของแมงมุมยักษ์ตัวนี้ยิ่งสร้างความหวาดกลัวยิ่งกว่า และในเวลาเดียวกัน หลิวซินที่อยู่ด้านข้างก็ได้หยิบโทรศัพท์ของตัวเองขึ้นมา ถ่ายรูปเจ้าแมงมุมยักษ์ตัวนั้น จากนั้นข้อมูลที่เกี่ยวกับแมงมุมตัวนั้นก็ปรากฏขึ้นมาบนโทรศัพท์ของเขา ชื่อ นางพญาแมงมุมขายาว ขนาดร่างกาย 18-23 ฟุต ประเภท อแรชนิด สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง นิสัยการกิน เนื้อ คุณสมบัติพิเศษ อำพรางตัว มีพิษ ที่มา หนังเรื่องคอง มหาภัยเกาะกะโหลก ปัดซบเอ้ย นี่มันพญาแมงมุมขายาวในเรื่องของมหาภัยเกาะกะโหลกนี่หว่า ในขณะที่กำลังอ่านข้อมูลหน้าจอโทรศัพท์อยู่นั้นหลิวซินที่เคยดูหนังเรื่องนี้มาก่อนจึงได้สติกลับมาในที่สุด จากนั้นก็ส่งเสียงร้องออกมาแล้วพูดว่า ระวังไอ้เจ้าสิ่งนี้มันมีพิษ เมื่อพูดจบหลิวซินก็รีบยื่นมือของเขาไปจับที่หนวดที่เต็มไปด้วยชิ้นเนื้อที่ติดอยู่บนตัวของเขาทันที จากนั้นก็ออกแรงแผ่ขยายพลังความเย็นหลังจากฟื้นตัวแล้วบางส่วนออกมาแช่แข็งหนวดเหล่านั้นไว้ พริบตาเดียวเสียงซา ซาก็ดังขึ้นมาอย่างชัดเจน หนวดชิ้นเนื้อที่ติดอยู่บนตัวของเขาเหล่านั้นก็ถูกแช่แข็งไปในชั่วพริบตา จากนั้นก็แตกสลายกลายเป็นเศษน้ำแข็งนับไม่ถ้วนกระจัดกระจายไปบนพื้น และทำให้หลิวซินเป็นอิสระ แต่อีกด้านหนึ่ง พ่อแม่ของเขากลับถูกหนวดของนางพญาแมงมุมขายาวตัวนั้นจับลอยขึ้นไปบนอากาศ อีกทั้งยังลอยสูงขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อตรงไปยังคีมหนีบขนาดยักษ์ของนางพญาแมงมุมขายาวตัวนั้น ตายแน่ๆแต่ในช่วงเวลานี้ควางซางที่ถูกหนวดนั้นดูดติดไว้อยู่กลับตะโกนออกมาอย่างฉับพลันจากนั้นก็ใช้มือข้างหนึ่งดึงหนวดเหล่านั้นออก ภายใต้การใช้พลังมหาศาลเช่นนี้ หนวดที่เดิมทีกำลังหดกลับไปก็ได้ถูกเขาดึงบิดจนเกิดเสียงราวกับสายธนู เป็นเวลาเดียวกับที่ร่างกายของนางพญาแมงมุมขายาวลดต่ำลงเล็กน้อย และไม่สามารถดึงเขาขึ้นไปบนอากาศได้อีก จากนั้นการโจมตีของควางซางก็เริ่มขึ้น เมื่อเห็นว่าร่างกายของนางพญาแมงมุมขายาวลดต่ำลงแล้วควางซางก็ได้สูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วกระโดดพุ่งพรวดไปข้างหน้าจากนั้นก็เก็บชิ้นส่วนใบพัดขนาดใหญ่บนพื้นขึ้นมาทำเป็นอาวุธแล้วฟันไปบนขายาวๆข้างหนึ่งของนางพญาแมงมุมขายาวนั้นอย่างโหดเหี้ยม นางพญาแมงมุมขายาวและไซโครวอลเจอร์นั้นเหมือนกัน คือเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีพลังการป้องกันที่แข็งแกร่งนัก เมื่อเป็นเช่นนี้ ภายใต้การสับฟันของชิ้นส่วนใบพัดที่แตกหักนั้น ขายาวๆของมันก็แทบไม่ต่างจากต้นไผ่ที่อยู่รอบๆ ขายาวของมันจึงได้ถูกเขาฟันหักจนไม่เหลือชิ้นดี เลือดสดๆจำนวนมากได้ทะลักออกมา ร่างกายของนางพญาแมงมุมขายาวจึงสั่นเทาไปทั้งร่าง แล้วเกิดการเอ็นเอียงลงมา ฟันที่ขาของมัน หลังจากที่ขายาวๆข้างหนึ่งของนางพญาแมงมุมขายาวหักลงมาแล้ว ควางซางก็ตะโกนออกไปอีกครั้ง จากนั้นก็พุ่งพรวดไปข้างหน้า แล้วใช้เศษใบพัดที่มีอยู่ สับขาอีกข้างหนึ่งของนางพญาแมงมุมขายาวจนหักไปครึ่งหนึ่ง และในเวลาเดียวกัน ตัวลั่วเองก็ยิงปืนออกไปเช่นกัน เขาใช้กริชสีดำอันแหลมคมนั้นกวัดแกว่งขึ้นมา แล้วสับไปบนหนวดที่ติดอยู่บนร่างกายของเขา จากนั้นก็กลิ้งหลบหลีกการเสียบของขาแมงมุม จากนั้นเขาก็กวัดแกว่งกริชขึ้นมาอีกครั้ง แล้วสับไปบนหนวดยาวที่ยืดตรงเข้ามาหาเขาทันที ไม่เพียงเท่านี้ ปืนที่อยู่ในมือขวาของเขาก็ได้เริ่มยิงออกไป ลูกกระสุนที่มีพลังในการเจาะทะลุได้ถูกยิงออกไปยังขายาวๆข้างหนึ่งจนหักลงมา ส่วนอีกด้านหนึ่ง เพื่อช่วยเหลือพ่อแม่ของตัวเองหลิวซินได้พุ่งเข้าไปหาขาข้างหนึ่งของเจ้าแมงมุมตัวนั้นด้วยความเร็วที่สุด จากนั้นก็ใช้มือสองข้างกดไปบนขาที่คล้ายต้นไผ่นั้น ก่อนจะแผ่พลังความเย็นเข้าไปในขาของมัน เพื่อแช่แข็งให้กลายเป็นน้ำแข็ง นางพญาแมงมุมขายาวนั้นมีความชำนาญในการพรางตัวเพื่อซุ่มโจมตีมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในป่าไผ่เช่นนี้ มันสามารถกลายเป็นนักฆ่าที่น่ากลัวเป็นอย่างยิ่ง แต่ในกรณีที่สามารถหลบหลีกการซุ่มโจมตีของมันได้ และปะทะกับมันโดยตรง ด้วยนางพญาแมงมุมเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างขนาดใหญ่ แต่กลับมีพลังการป้องกันที่อ่อนแอ ทำให้มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่แข็งแกร่งเอาเสียเลย ในเวลานี้ ภายใต้การร่วมมือกันโจมตีของทั้ง3คน อย่างควางซาง ตัวลั่วและหลิวซิน ขายาวๆทั้ง8ขาของนางพญาแมงมุมขายาว ก็ถูกพวกเขาสับฟันและระเบิดทำลายไปกว่าครึ่ง ทำให้นางพญาแมงมุมขายาวสูญเสียสมดุล กรีดร้องเสียงแหลมเล็กออกมา ค่อยๆเอ็นเอียง และล้มลงมา แต่ในระหว่างนั้น ตัวลั่วที่มีทักษะการยิงปืนที่ยอดเยี่ยม ก็ได้ยิงปืนออกไปติดต่อกัน เพื่อหักหนวดที่ติดอยู่บนร่างกายของพ่อแม่หลิวซินนั้นออก จนพวกเขาร่วงหล่นลงมากองกับพื้นดิน แต่พ่อแม่ของหลิวซินรู้ว่านี่เป็นสถานการณ์ฉุกเฉิน ดังนั้นถึงแม้ว่าพวกเขาจะบาดเจ็บไปทั้งตัวและมึนหัวจนตาลายก็ตาม แต่พวกเขาก็ยังปีนขึ้นมาจากการประคองของหลิวซินได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็วิ่งไปหลบยังที่ที่ปลอดภัยจากนางพญาแมงมุมขายาวตัวนั้น ในที่สุดก็ไปซ่อนตัวหลังซากกองไม้ที่หักโค่นขนาดใหญ่ พวกเขาจึงได้ส่งเสียงหอบปานวัวเหนื่อยออกมา วินาทีต่อจากนั้น นางพญาแมงมุมขายาวก็ล้มลงไปบนพื้นอย่างหนักหน่วง แต่มันยังไม่ตาย ขายาวๆที่เหลืออยู่อีก 2-3 ขาได้กระตุกขึ้นอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับคีมหนีบขนาดใหญ่ได้กวัดแกว่งอีกครั้ง แล้วพุ่งเข้ามาโจมตีควางซางและพรรคพวกอย่างต่อเนื่อง แต่มันไม่มีโอกาสนี้อีกแล้ว ตายซะเถอะ วินาทีที่เจ้าแมงมุมนั้นตกลงมา ควางซางก็เก็บไผ่หักที่ถูกตัดในตอนที่เฮลิคอปเตอร์ตกลงมาบนพื้นดินขึ้นมา จากนั้นก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วตะโกนออกไป แล้วใช้ไผ่ที่มีความยาวราว 4-5 เมตรเป็นหอกยาว เสียบลงไปบนหัวที่เต็มไปด้วยดวงตาของเจ้าแมงมุมนั้นอย่างแรง ภายใต้การออกแรงของควางซาง ในที่สุดหอกจากต้นไผ่หักอันแข็งแกร่งต้นนั้น ก็เสียบเข้าไปบนหัวของนางพญาแมงมุมขายาวอย่างลึกลงไปทันที จากนั้นน้ำเมือกข้นกลิ่นเหม็นคาว คล้ายกับหนองจำนวนมาก ก็ได้พุ่งออกมาจากบาดแผลบนหัวของพญาแมงมุมขายาว จนสาดกระเซ็นเต็มพื้น และในเวลาเดียวกัน ตัวลั่วก็ใช้ปืนยิงไปบนหัวของนางพญาแมงมุมขายาวอีกหลายครั้ง จนทำให้ทะลุเข้าไปถึงหัวกะโหลกของมัน จนแตกกระจายออกในที่สุด เมื่อส่วนหัวของมันถูกทำลายจนพังยับเยิน พลังชีวิตของนางพญาแมงมุมขายาวที่แข็งแกร่ง ในเวลานี้ก็ไร้ซึ่งพลัง มันกระตุกอย่างรวดเร็วอีกสักพัก จากนั้นก็แน่นิ่งไปในที่สุด และในเวลาเดียวกัน แสงสีฟ้าอ่อนๆ ก็พุ่งออกมาจากร่างกายของนางพญาแมงมุมขายาว แยกจากหนึ่งเป็นสามส่วน แล้วผสานเข้าไปในร่างกายของควางซาง หลิวซิน และตัวลั่ว หลังจากที่แสงสีฟ้านี้ผสานเข้าไปในร่างกายแล้ว ควางซางและคนอื่นๆ ก็ค่อยสัมผัสได้ถึงพลังอันแข็งแกร่งที่ล้อมรวมอยู่ในร่างกายของพวกเขา ทำให้พวกเขารู้สึกกระปรี้กระเปร่า ร่างกายที่เดิมใกล้จะหมดเรี่ยวแรง ได้ฟื้นคืนกลับมาไม่น้อย คิดไม่ถึงว่าพลังของนางพญาแมงมุมขายาวตัวนี้จะแข็งแกร่งเช่นนี้ ต่อให้ถูกแบ่งเป็น3ส่วนก็ตาม แต่มันก็มากกว่าพลังของซอมบี้ที่รวมกัน10กว่าตัวซะอีก เมื่อสัมผัสได้ถึงพลังที่เปลี่ยนแปลงไป ดวงตาของควางซางก็เปล่งประกายขึ้นมาทันใด ยิ่งเสี่ยงมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งได้รับมากขึ้นเท่านั้น ประโยคนี้สะท้อนให้เห็นได้ดีที่สุดในวันจุดจบโลกนี้ ถึงแม้ว่าพลังการต่อสู้ของนางพญาแมงมุมขายาว จะห่างไกลกว่าซอมบี้ทั่วไปก็ตาม แต่หลังจากที่ฆ่ามันได้ ก็ทำให้พวกเขาได้รับผลประโยชน์ที่มากกว่าซอมบี้ทั่วไปเป็น10เท่า ถ้าไม่ใช่เพราะเป็นกังวลสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สิ่งมีชีวิตเจ้าดินแดนตัวนั้นละก็ ควางซางก็คงคิดที่จะพักที่นี่ เพื่อฆ่านางพญาแมงมุมขายาว เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้ตัวเองไปแล้ว ถึงอย่างไร ศักยภาพของเขาในตอนนี้ไม่ต้องพูดถึง เพียงแค่ต้องระมัดระวังนิดหน่อยเท่านั้น การฆ่านางพญาแมงมุมขายาวไม่ใช่เรื่องที่ยากนัก อย่างน้อยเมื่อพูดถึงผลประโยชน์ที่จะได้รับ การฆ่าสัตว์ประหลาดประเภทนี้ก็คุ้มค่ามากกว่าการฆ่าซอมบี้ทั่วไปอีกหลายเท่า แต่ในเวลานี้ ควางซางกลับคิดเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ จากนั้นจึงถามระบบขึ้นภายในใจ ระบบ ทำไมหลังจากที่ฆ่านางพญาแมงมุมขายาวแล้ว พลังในร่างกายของมันถึงได้ถูกแบ่งเป็น3ส่วนล่ะ พวกเราทั้ง3คนก็ดูดซับพลังของมันไปพร้อมกันด้วย นอกจากแกนพลังของสัตว์ประหลาดขั้นสูงที่ตัวเองต้องเก็บแล้ว สิ่งมีชีวิตที่ไม่มีแกนพลังงานเหล่านั้น เมื่อตายลง พลังของมันจะแบ่งออกตามการมีส่วนร่วมของคนที่สังหารมัน ทั้งหมดนี้เนื่องจากพลังเหนือฟ้าดินที่ได้รับนั้น มีกฎของการควบคุมและผลกระทบของมัน กฎเกณฑ์เหล่านี้มีชื่อเรียกที่แตกต่างกันในอารยธรรมหลากหลายรูปแบบ บ้างก็ถูกเรียกว่าคำสั่ง บ้างก็ถูกเรียกว่ากรรม แต่ลัทธิของพวกเราเรียกขนานนามมันว่ากฎแห่งสวรรค์ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เฮ้ มันกลับยิ่งเหมือนกับเกมออนไลน์เมื่อช่วยกันต่อสู้กับสัตว์ประหลาดแล้วก็จะถูกแบ่งค่าประสบการณ์ เมื่อได้ยินคำพูดของระบบ ควางซางก็หัวเราะออกมา แต่สิ่งที่ไม่เหมือนในเกมออนไลน์เพียงอย่างเดียวคือ ถ้าในกรณีที่ตัวเองต้องตาย ก็จะไม่มีโอกาสฟื้นขึ้นมาใหม่ แม่งเอ้ย ทำไมสิ่งมีชีวิตในหนังเรื่องคองมหาภัยเกาะกะโหลกถึงได้มาปรากฏตัวที่นี่ แล้วไหนจะไอ้เจ้าค้างคาวยักษ์เหล่านั้นอีก ฉันนึกดูแล้ว เจ้านั่นก็คงจะไม่ใช่ไซโครวอลเจอร์อะไรนั่นหรอกนะ แต่ในเวลานั้นเองหลิวซินก็ได้ด่าทอออกมาอย่างฉับพลัน จากนั้นก็กัดฟันกรอดแล้วหันไปพูดกับควางซางว่า พี่ ดูเหมือนว่าโพสต์นั้นจะบอกไว้ไม่ผิดเลย ตอนนี้สิ่งมีชีวิตที่เหนือธรรมชาติจำนวนมากเริ่มปรากฏตัวออกมาแล้ว อย่าบอกนะว่าต่อไปพวกเราจะเจอกับคองอะไรพวกนั้นน่ะ ถ้าเป็นงั้นนะ ชีวิตเราจบเห่จริงๆแน่ แต่ไม่ว่าคองจะปรากฏตัวขึ้นมาหรือไม่ ฉันขอแนะนำให้พวกเรารีบออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด อย่างน้อยก็ออกไปจากที่นี่ให้ได้ก่อนแล้วค่อยว่ากัน ควางซางส่ายหน้า แล้วพูดขึ้นด้วยสีหน้าเคร่งขรึมว่า พวกเราเครื่องบินตกมาที่นี่ หลังจากนั้นก็ต้องสู้กับนางพญาแมงมุมขายาว การเคลื่อนไหวนั้นเป็นเรื่องที่ยากลำบากมาก ไม่มีใครรู้ว่าต่อไปจะมีตัวอะไรพุ่งเข้ามาหาอีก ที่ฮวางซางพูดก็ไม่ผิด พวกเราจำเป็นต้องออกไปจากที่นี่ เมื่อได้ยินคำพูดของควางซาง หลิวชิงก็พยักหน้า จากนั้นก็ถือไม้หักๆขนาดใหญ่นั้นยืนขึ้น แล้วสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ก่อนจะพูดขึ้นว่า ลูกหลิว ช่วยพยุงแม่แกหน่อย ดูเหมือนขาเธอจะหัก เมื่อได้ยินคำพูดของหลิวชิง หลิวซินก็พยักหน้า จากนั้นก็เดินไปหาแม่ของเขา แต่ทว่าในเวลานั้นเอง ไม้หักขนาดใหญ่ที่ถูกพ่อแม่ของหลิวซินใช้เป็นที่คุ้มกันของตัวเอง 3 2 1 แต่ทว่าในเวลานั้นเอง ไม้หักขนาดใหญ่ที่ถูกพ่อแม่ของหลิวซินใช้เป็นที่คุ้มกันตัวของตัวเอง ก็ขยับขึ้นมาทันใด จากนั้นเสียงระเบิดอันรุนแรงก็ดังขึ้น ไม้หักขนาดใหญ่เหล่านั้นได้ลอยตัวสูงขึ้น ยิ่งไปกว่านั้น ทั้งสองด้านยังปรากฏกิ่งก้านที่แข็งแกร่งที่มีพื้นผิวราวกับต้นไม้ขึ้นมาอีก6กิ่ง ขายาวๆที่ถูกปกคลุมไปด้วยเปลือกไม้และแผ่นไม้ก็ดิ่งลงมา พริบตาเดียว ไม้ที่หักอันนั้นก็กลายเป็นแมลงประเภทฟาสมาโทเดียตัวหนึ่ง เป็นสัตว์แมลงที่มีขนาดใหญ่ไม่รู้กี่เท่า จากนั้นสัตว์แมลงขนาดใหญ่ตัวนั้นก็ได้เตะไปข้างหน้าด้วยขาอันแข็งแรงทั้ง6ขา ร่างกายขนาดใหญ่พุ่งไปข้างหน้าราวกับสายฟ้า สุดท้ายก็อ้าปากที่มีส่วนคล้ายกับตั๊กแตน แล้วกัดไปบนร่างกายของแม่หลิวซินอย่างโหดเหี้ยม เสียงแตกหักอันน่าหดหู่ใจก็ดังขึ้น แม่ของหลิวซินยังไม่ทันตั้งตัวใดๆ แม้กระทั่งจะส่งเสียงร้องออกมาก็ยังไม่มี เมื่อถูกแมลงขนาดยักษ์นั้นกัดร่างกายจนขาดสองท่อน ร่างกายที่ขาดท่อนหนึ่งก็ตกลงไปบนพื้น เลือดสดๆ และอวัยวะภายในส่วนหนึ่งได้ทะลักออกมากระจัดกระจายเต็มพื้น เมื่อเห็นภาพนั้น ทุกคนจึงอึ้งงันไป